โอ้ยฝนแก้วฝนคำตกลงลักหนาป่าป้านดุอีแม่ได้เป็นถุง
อ้าวขอเชิญนั่งที่เดิมครับนั่งที่เดิม อภิวาท วันทา อภิวาท สัพพะทุกขา นิสรณะ นิพพานะ ลูกๆหันหน้าไปทางพ่อแม่นะครับ ลุกไปนั่งที่เก่าเลยนะครับเด้อ อุกาสะ อุปชโยเม พันเตโหหิ สาธุ
คณิตสัมมเนรนะครับ ที่บวชเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จ พระคณิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพ พระรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ข่วงแก้วอารามวัดอุมลอง ตำบลสมัย ซึ่งมีอยู่ทั้งหมด สาวเอ็ดตนสาวเอ็ดองค์ จะได้จำพรรษาอยู่ข่วงแก้วอารามวัดอุมลอง ไปจนถึงเป็นธรรมเนียมปฏิบัติชาวพุทธเฮาเวลาใส่บาตรตุ๊เจ้านี่ เปิ้นจะถอดรองเท้าถวาย ความเคารพนอบน้อมต่อ สมณะศากยบุตรโย โหโห ชโย โหโหโห ฝนแก้วฝนคำตกแล้วเนอะ ฝนแก้วฝนคำตกละตกท่ามกลางที่ชุมนุมของคณะศรัทธา โอ้ยฝนแก้วฝนคำตกลงนักหนาป่าป้านดุอีแม่ได้เป็นถุง